Good morning ทุกคน สวัสดียามเช้า วันนี้เราจะพาไปดูทุเรียนบ้านในห้วยบ้านแม่เฒ่าไปกันเลย
เจอไหมครับ อ่า อีกหนึ่งครับ อะไรครับ โอเค เจออีกไหมครับ โอเค
หลังจากวันนี้ที่เราได้เก็บทุเรียนบ้านแม่เฒ่าในห้วยกันนะทุกคนหรือว่าบ้านยายนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้าง และวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้และขอฝากช่อง Jaiyen Channel ไว้ด้วยนะทุกคน สวัสดีค่ะ